เว็บ FLOWSHOP บริการขายรหัส One Punch Man ทุกรูปแบบ มีหลากหลายรหัสให้เลือกมากมาย และยังมีระบบสุ่มรหัส One Punch Man รวมไปถึงระบบเติมเงินแบบ auto ครบจบทุกรูปแบบต้อง FLOWSHOP เอาละผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยผมจะมาขายรหัสนี้เพียงแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะผมผู้ชมครับย้ำว่าห้าสิบบาทผู้ชมฟังไม่ผิดนะ <laughs> กูกูสงสัยว่าทำไมทำไมชื่อคนนี้มันมีสระอูนำหน้าด้วยวะเนี่ย โอเคครับมาเดี๋ยวเราจะมาอ่ารีวิวกันเลยนะครับผมว่ารหัสเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับผมผู้ชมครับอ่ะเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะครับผมผู้ชมครับบางคนเขาถามว่าแบบเออทำไมพี่ราชาทะเลลึกเนี่ยมันขายได้เป็นสี่ห้าร้อยเลยพี่ทำไมพี่มาขาย <laughs> ทำไมพี่มาขายแค่ห้าสิบบาทผมบอกเลยว่าผมถ้าถามว่าผมได้อะไรผมผมได้เยอะอยู่นะผู้ชมได้ได้ความสะใจนะผู้ชมเห็นเพื่อนๆแย่งกันซื้อนะ <laughs> เออเออมันก็ โรคจิตเรียกว่าโรคจิตเลยก็ว่าได้เลยผมผู้ชมครับนะเห็นเพื่อนๆแย่งกันซื้อแล้วแบบโอ้มันชื่นใจเหลือเกินเนี่ยผมผู้ชม <laughs> เออบางคนแบบได้รหัสนี้ไปก็เอาไปขายในกลุ่มเนี่ยขายได้แบบน่าจะประมาณสี่ร้อยได้อยู่นะครับผมผู้ชมครับนะน่าจะสี่ห้าร้อยได้อยู่นะนะครับผมมันก็แล้วแต่ทุกคนจะขายสี่ห้าหกร้อยขายได้หมดครับนะมันอยู่ที่เราครับมันอยู่ที่อ่าความพึงพอใจของคนขายและคนซื้อนะครับผมผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันก่อนเลยนะครับผมผู้ชมครับอ่าราชาทะเลลึกครับเดี๋ยวผมจะลงขายในเว็บ FLOWSHOP นั่นเองนะครับผมผู้ชมครับนะวันที่อ่าเท่าไหร่วะวันที่วันเสาร์นี่วันที่เท่าไหร่วะผู้ชมวันที่ยี่สิบเจ็ดป่ะ ผมนับก่อนผู้ชม อ่า ศุกร์เสาร์โอเคครับวันที่ยี่สิบเจ็ดครับตรงกับวันเสาร์พอดีนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดขายในตอนเที่ยงนั่นเองนะครับผมผู้ชมครับตอนเที่ยงตรงสมมติว่าเที่ยงตรงแล้วเนี่ยเห็นแบบมันไม่มีรหัสแล้วนะครับผมผู้ชม <laughs> ผู้ผู้ชมเหี้ยอะไร ผู้ชมนะครับผมก็คืออันนั้นอ่ะมันออกแล้วนะครับผมผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะมาลงรีวิวให้ดูในชุมชน YouTube เรื่อยๆแล้วกันนะครับผมผู้ชมครับนะเวลารหัสออกรหัสองรหัสออกเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับผมอ่ะบอกเลยว่าถ้าใครได้ไปเนี่ยได้เอาไปขายต่อกำไรต่อทุนแน่นอนนะครับผมผู้ชมครับนะเออมันก็แปลกดีครับเห็นคนแย่งกันแล้วมันสะใจยังไงไม่รู้นะครับผมผู้ชมครับนะเดี๋ยวเราจะมารีวิวอ่าอันดับกันก่อนนะครับผมผู้ชมครับอันนี้ก็ โอเคครับอยู่อันดับ top พลังเนี่ยอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบห้าครับถือว่าไม่ไม่ top ไม่ทึบอะไรทั้งนั้นนะครับผมผู้ชมครับนะ แล้วก็ตัวละครสุดแกร่งเดี๋ยวเป็น <laughs> เป็นอะไรวะเนี่ยแล้วตัวละครสุดแกร่งเนี่ยเราจะอยู่ที่สองร้อยสิบสามครับราชาทะเลลึกพลังแปดแสนนะครับผมผู้ชมครับนะซึ่งอ่าพลังที่หนึ่งเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่วะสี่ล้านนะครับผมผู้ชมครับโอ้โหตัวละครตัวเดียวสี่ล้านไหนมาดูตัวนี้ก่อนนะครับผมผู้ชมครับโอ้โห ที่หนึ่งนะครับผมพลังสิบแปดล้านเลยนะครับผมผู้ชมครับและทำไมชื่อต้องเป็นชื่ออะไรวะเนี่ย มาแล้วก็กิลเนี่ยเราจะอยู่ที่แปดนะครับผมผู้ชมครับอ่าประมาณนี้นะครับผมผู้ชมครับก็รหัสเนี่ยก็ถือว่าสวยเลยนะปั้นต่อได้ยาวนะครับผมผู้ชมครับแล้วก็รหัสนี้เนี่ยอยู่ในเซิร์ฟห้าสองสองนะครับผมผู้ชมครับอ่าจะอยู่ในเซิร์ฟห้าสองสองนั่นเองนะครับผมซึ่งมีราชาทะเลลึก เอส เอส อาร์ บวกครับแล้วก็จะมีราชาทะเลลึกธรรมดานะครับผมแล้วต่อไปเนี่ยก็จะเป็นราชาใต้ดินครับแล้วก็แทงท็อปมาสเตอร์จักรพรรดิเด็กโบลอสครับแล้วก็จะมีอ่าเกริวเนี่ยผมวัคซีนแมนครับกอริบาสแล้วก็ใครที่ใครที่อยากเป็นเพื่อนกับผมในเซิร์ฟเวอร์อ่าห้าสี่ศูนย์เนี่ยก็ add มาได้นะผมผู้ชมครับนะย้ำว่าเซิร์ฟเวอร์ห้าสี่ศูนย์เนี่ยผมชื่อนี้เลยเนี่ยผมผู้ชมครับอ่าชื่อนี้เลยนะครับอ่าก็สามารถ add เพื่อนกันมาได้นะผมผู้ชมครับนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะเล่นอยู่ที่ห้าสี่ศูนย์ยาวๆแล้วกันนะผมผู้ชมครับเออหวังว่าจะเล่นอยู่ยาวๆนะเพราะว่าแบบเติมไปด้วยนะผมผู้ชมครับนะเติมแบบพอถูๆไถๆได้นะผมผู้ชมครับนะเติมไม่ถึงพันหรอกแต่แต่ก็เติมอ่ะเออ เออมาผู้ชมเดี๋ยวเราจะมารีวิวกระเป๋านะผมมีตั๋วดงตั๋วดองตั๋วดำหรือเปล่านะผมผู้ชมครับโอเค รู้เรื่องกระเบื้องแตกครับไม่มีตั๋วดองเลยครับ นะ โหไม่มีแบบ โอ้โอเคมีอยู่ครับมีตั๋วแดงอยู่นะครับผมผู้ชมครับตั๋วแดงอยู่แปดใบนะครับผมเออก็ได้ไปห้าสิบบาทก็ถือว่าคุ้มนะผู้ชมมันปั้นได้เรื่อยๆเลยนะผู้ชมเนี่ยอ่ามันก็จะมีไอตัวราชาทะเลลึกนะครับผมผู้ชมครับอ่าสามารถปั้นได้เรื่อยๆเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมโอ้อัพไม่ได้ด้วยอันนี้ นะครับรู้สึกว่าชิ้นส่วนตัวนี้จะไม่มีนะครับผมผู้ชม นะ โอเคโอเค รู้เรื่องครับแล้วก็ อ่าเดี๋ยวเอ้ยผมลืมบอกผู้ชมเรามีไอ้นี่อยู่นี่หว่าเรามีอ่า ไอ ดี ในกล่องสุ่มสิบห้าบาทลงใหม่นะครับผมผู้ชมครับนะ ไอ ดี ในกล่องสุ่มสิบห้าบาทลงใหม่เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูบอกเลยว่าอันนี้สวยมากครับใครสุ่มได้เป็นนี่คือแบบสวยมากๆครับตัวนี้เนี่ยผมผู้ชมครับผมบอกเลยว่าเป็นอีกตัวที่แบบผมชอบมากเลยนะอันนี้นะครับผมผู้ชมครับถ้าใครสุ่มได้ไปแบบหมดไปสิบห้าบาทนี่ผมยอมใจจริงๆเลยนะครับผมผู้ชมครับไปขายต่อเนี่ยได้หลักหก เจ็ด แปดร้อยแน่นอนนะครับผมผู้ชมครับผมบอกเลยนะครับผมผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูแล้วกันเอาละครับผมผู้ชมฮะเราก็มาถึง ไอ ดี อ่าในกล่องสุ่มสิบห้าบาทกันแล้วนะครับผมผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะครับว่ามันมีตัวอะไรกันบ้างนะครับผมที่ผมบอกว่าสวยนักสวยหนาครับก่อนอื่นเลยครับโปรไฟล์โบลอสนะครับผมผมบอกเลยว่าผมเป็นคนที่แบบคลั่งโปรไฟล์โบลอสมากนะครับผมผู้ชมครับนะแล้วก็ผมบอกเลยว่าถ้าใครได้รหัสนี้ไปเนี่ยสาวกรี๊ดแน่นอนนะครับผมผู้ชมครับเพราะว่ามันมีแมลงสาบยังไงล่ะ <laughs> เดี๋ยวผมใช้แมลงสาบแล้วกันนะครับผมผู้ชมครับนะวิ่งป่วนคนทั่วเมืองนะครับผมแหม แห่แห่ไปไหนวะเนี่ยแหมเป็นไง โอ้โหอย่างเท่นะครับผมผู้ชมครับแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวละครอะไรของกูเนี่ยเออเดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวละครให้ดูนะครับผมผู้ชมครับผมบอกเลยว่าทุกคนเห็นในกรี๊ดแตกแน่นอนนะครับผมผู้ชมเออนะครับผมก่อนอื่นเลยครับก็จะมีราชาทะเลลึกครับนะ เอส เอส อาร์ บวกครับเราก็จะมีโบลอส เอส เอส อาร์ บวกเหมือนกันนะครับผมผู้ชมครับแล้วก็จะมีกาโร่นั่นเองอันนี้คืออยู่ในกล่องสุ่มสิบห้าบาทครับไม่เกี่ยวกับไปห้าสิบบาทนะนะครับผมจบไปแล้วนะผมห้าสิบบาทนะรีวิวแค่นั้นแหละนะครับผมเราก็จะมีหมาเฝ้าบ้านนะผมผู้ชมครับแล้วก็จะมีอ่าจักรพรรดิเด็กครับอยู่ในทีมแล้วก็จะมีอ่าไม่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  มีท่านแบทนะครับผมผู้ชมครับ <laughs> แล้วก็จะมีเมทัลไนท์นะครับผมผู้ชมครับ ไอ้สองตัวนี้ทำไมชื่อมันเหมือนกันจังวะเนี่ยมาแล้วก็จะมีแทงท็อปมาสเตอร์ครับแล้วก็มีคิงนะครับผมผู้ชมครับต่อไปจะเป็นวัคซีนแมนนั่นเองนะครับผมตัวก็จะประมาณนี้เลยนะผมแล้วก็ผมบอกเลยว่ามีม้าด้วยนะครับผมผู้ชมครับทำไมทำไมกันเอ่ยทำไมเขาไม่ปั้นม้าน่าจะเพิ่งสุ่มมาหรือเปล่านะครับผมนะน่าจะเพิ่งสุ่มม้ามานะครับผมผู้ชมครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจัดการให้ก็ได้เรื่องแค่นี้นะครับผมผู้ชมครับนะเดี๋ยวเราอัพให้ก็ได้นะผมไม่รู้ว่าจะอัพได้ไปถึงไหนนะเดี๋ยวเราจะเอาม้ามาเข้าทีมนะครับบอกเลยว่า <laughs> บอกเลยว่าเอาม้ามาเข้าทีมไม่รู้จะเอาเข้าได้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมไปดูแป๊บผมไปดูแป๊บผู้ชมอืมเดี๋ยวนะทำไมอ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนเอาม้าเข้ามาแป๊บนึงนะผมผู้ชมครับซึ่งม้าเนี่ยจะมาแทนอืมเอาตัวไหนดีอะเอาแทนหมาก็ไม่ได้นะผมผู้ชมครับอ่ะเอาแทนเด็กละกันนะผมผู้ชมครับโอเคโอ้โหมันใช้ไม่ได้จริงๆเหรอผู้ชมน่าใช้ไม่ได้นะผมผู้ชมครับนะโอเคครับงั้นเราก็ไม่อัพไปแล้วกันนะผมผู้ชมครับนะถ้ามันจะแทนมันก็แทนพวกราชาทะเลลึกพวกไอ้นี่ได้นะผมผู้ชมมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะมารับไอ้นี่กันก่อนนะครับโอเคแล้วก็มีอะไรอีกเอ่ยที่ให้เราต้องรับเอาง่ายๆเลยผู้ชมมาเล่นกันเองเหอะนะครับผมผู้ชมครับเออมีอะไรให้ทำแบบเยอะมากเลยผมผู้ชมครับ ไอ ดี นี้นะครับผมผู้ชมมาแล้วก็จะมีอ่าเดี๋ยวนะเรารีวิวไปถึงตัวไหนแล้ววะกูมึนอะไรของกูได้เออน่าจะรีวิวจบแล้วนะครับผมแล้วก็มาดูอันดับกันก่อนนะครับผมผู้ชมครับอ่าอันดับครับก็อยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบแปดครับแล้วก็อ่าอันดับผ่านด่านเนี่ยจะอยู่ที่สามร้อยครับซึ่งอันดับนี้ไม่น่าเกลียดกว่านั้นอีกนะครับผมผู้ชมครับอย่างว่าแหละอันนี้เนี่ยมันอยู่ที่เซิร์ฟห้าหนึ่งแปดครับซึ่งเซิร์ฟห้าหนึ่งแปดเนี่ยมันเป็นเซิร์ฟที่แบบคนเล่นกันหนักจริงนะครับผมผู้ชมครับห้าหนึ่งห้าจนถึงอ่าห้าหนึ่งเก้าเนี่ยผมเห็นแบบแต่มันก็มีคนปล่อยมาเยอะอยู่นะผู้ชมพวกรหัสอย่างเงี้ยนะครับผมอ่ามีคนปล่อยมาเยอะเหมือนกันนะครับผมผู้ชมครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูอ่าอันดับพลังพลังทุย <laughs> เอออันดับพลังเนี่ยผมที่หนึ่งนะผมผู้ชมครับโหทำไมโหดกันจังวะเนี่ยนะผมพลังเท่าไหร่เอ่ยพลังยี่สิบหกล้านปะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านโอ้โหยี่สิบหกล้านสามแสนครับ โอ้เกินปุยมุ้ยนะเดี๋ยวเราลองมาตีกันก่อนนะผมผู้ชมครับผมว่าผมน่าจะตีเข้าอยู่นะผมผู้ชมครับนะน่าจะเข้าหัวแม่โป้งเท้าเขาอยู่นะครับ โอ้ มา มา พร้อมผงาดนะครับ กด เล่นเองไปแล้วแล้วก็เรียบร้อยครับผู้ชมครับนะโดนแฟดประกายแสงทีเดียวครับหายไปทั้งทีมนะครับผมแล้วก็ยังไงจังหวะนี้ โอ้ ยังโหดครับ นะทีมเรายังโหดนะครับ เนี่ยผมผู้ชมครับโอ้สุดยอดจริงๆครับทีมเรานะครับโอ้ทีมเขาเหลือแค่สองคนครับ โหนี่ top หนึ่งนะเนี่ยทีมเขาเหลือแค่สองคนน่ะผู้ชมดูดิ ตู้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 มันก็กล้าไปเคมเนาะ ผู้ชมเอ้ยทีมเราชนะแล้วผู้ชมแหม แหม top หนึ่งก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า ตัวยังไปตายเขาแท้ๆเออมาผู้ชมเออมันไม่มีอะไรทำแล้วผู้ชมเออเอาง่ายๆเลยคือถ้าผู้ชมได้ไปก็เอาไปเล่นเอาไปปั้นต่อได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดู support ว่าเติม support ไปหรือเปล่าไม่ได้เติมนะผู้ชมเออก็เอาไปเล่นกันต่อได้นะผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเผือกแป๊บแบบผู้ชมขอเติมไปเท่าไหร่วะไอดีนี้เนี่ยผมอยากรู้เหมือนกันนะผมรับมาผมยังไม่รู้เลยว่าเขาเติมไปเท่าไหร่นะ โอเคเดี๋ยวมาดูก่อนร้อย ร้อยห้าสิบสี่แบงค์ครับ เกือบจะเป็นสายฟรีอยู่เลยครับ นะ เกือบจะเป็นสายฟรีครับนะเอาง่ายๆเลยเซิร์ฟห้าสี่ศูนย์ผมว่าผมเติมน้อยผมยังเติมเยอะกว่าอีกนะผมจงครับแต่ว่าดูรหัสดิ ยังโหดครับนะ โอ้โหเขาไปเก็บยังไงวะเนี่ยเออสำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผมผู้ชมครับแหมมาแพร่มเฉยๆนี่แหละผู้ชมไม่มีอะไรทำนะผมเออสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมีแบบเซอร์ไพรส์พิเศษนะครับผมผู้ชมครับสำหรับคนที่อ่า add เรามานะครับผมผู้ชมครับ add เรามาในเซิร์ฟห้าสี่ศูนย์ผมล้อเล่นนะครับผมจริงๆไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรหรอก